แกงขี้เหล็กให้อร่อยไม่ขมมากต้องเป็นขี้เหล็กยอดเหลืองนะครับอย่าไปเลือกยอดแดงๆมาปลูกนะครับหรือไปเก็บตามป่าก็ เลือกยอดเหลืองๆแบบนี้นะครับทุกคน นำขี้เหล็กนะครับมาต้มในน้ำเดือดนะครับ เด็ดขี้เหล็กไว้นะครับปล่อยน้ำให้เดือดก่อนนะครับสูตรของยายคำภูนะครับน้ำเดือดเราค่อยลงใบขี้เหล็กที่เราเด็ดไว้นะครับ พอสุกแล้วเราก็เอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นแล้วก็ปั้นไว้แบบนี้นะครับอันนี้เราแช่ตู้เย็นไว้นะครับทุกคน ใบยะนางหลังบ้านเราเองนะครับเราก็มาขยี้นะครับจะใช้เครื่องปั่นหรือใช้ครกก็ได้ครับแต่นี่ผมใช้ครกแล้วโขลกแล้วก็คั้นนะครับมันจะได้น้ำเข้มๆนัวๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาแกงแบบอีสานแบบยายคำคูนะครับมีตะไคร้หลังบ้านเรานะครับแต่หอมแดงนี่เราซื้อมา <laughs> ทุบๆๆๆลงไปนะครับแค่นี้นะครับก็หอมอร่อยแล้วนะครับ ปล่อยให้น้ำเดือดนะครับเราค่อยใส่ใบขี้เหล็กลงไปนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกงขี้เหล็กอร่อยๆกับยายคำภูกันนะครับสูตรนี้นะครับทำไมแกงแบบนี้ไปดูกันเลยนะครับ หนึ่งเคล็ดลับนะครับในการทำแกงขี้เหล็กไม่ให้ขมนะครับคือเลือกยอดให้มันเหลืองๆแบบนี้นะครับ อย่าไปเลือกยอดแดงนะขมปีเลยนะทุกคน ผมก็ปลูกไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้นในสวนหลังบ้านนะครับ ต้มกินต้มขายสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผมนี่ก็เป็นน้ำใบยะนางนะครับจากสวนหลังบ้านเราเองนะครับ นำมาโขลกนะครับแล้วก็มาคั้นนะครับจะดีกว่าการปั่นนะครับปั่นมันจะไม่ค่อย ได้น้ำแบบนี้นะมันจะ ต้องใช้แรงขยี้ว่างั้นเถอะ นี่ก็ใส่ตะไคร้นะครับนี่เป็นตะไคร้หอมนะครับ อยู่บ้านเราเองนะครับแล้วก็จะมีหอมแดงนะซื้อมาหอมแดง ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยขี้เหล็กที่เราต้มนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เราจะแกงให้คุณแม่กินด้วยนะครับอายุแปดสิบสามเราใส่หมูบดเนาะแม่จะได้กินง่ายๆนะครับฟันไม่ค่อยดีแล้ว แต่เคี้ยวเม็ดมะขามนี่ไม่ยอมใครนะครับยายคำภูเนี่ย ตามด้วยพริกนะครับผม ทำไมแกงแบบนี้นะครับนี่ลูกโดดเราจะใส่แบบนี้เราจะไม่โขลกหรือทุบนะครับเพราะว่ายายคำภูกินไม่ได้นะครับนิดเดียวแตะปากนี่ร้องไห้เลยนะครับคุณยายอะทุกวันนี้แต่เมื่อก่อนนี้ยายบอกว่า ไม่เผ็ดไม่อร่อยนะครับ เราจะมาปรุงรสนะครับใส่น้ำปลาร้าผงชูรสรสดีตามชอบเลยนะครับทุกคน น้ำปลาร้าเราปรุงตามชอบเลยนะครับทุกคนเราใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับแล้วก็ผงชูรสรสดีนะครับชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะแต่ที่บ้านเราชอบนะครับ และเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบนะครับรสดีด้วยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับทุกคนปรุงรสตามชอบเลยนะครับหอมมากเลยนะครับ เรา จะ มาชิมรสชาติกันนะครับทุกคน ครับ อืมหอมน้ำปลาร้านะครับผม หอมตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะครับกลิ่นหอมกำลังพอดีเลยนะเดี๋ยวเราจะ ใส่ พระเอกนะครับของอีสานเรานี่คือผักชีลาวนะ นี่เราได้ใส่บาตรด้วยนะใส่บาตรที่ หน้าบ้านนะครับแล้วก็ให้ยายกัมพูนะครับพระอรหันต์ของเราที่บ้านนะครับทุกคน ดูสิครับน่ากินมากเลยครับหอม ปิดแก๊สเลยนะครับผม นี่ตักแบ่งใส่บาตรแล้วเราก็ ตักเสิร์ฟยายกัมพู ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วใครกดติดตามไว้แล้วก็ฝากคอมเมนต์มานะครับผมสวัสดีครับ